สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรม ราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันอาทิตย์แรม สิบสี่ ค่ำเดือน สี่ ปีเถาะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของพระเอกหนุ่มลูกครึ่งอารมณ์ดีกับสาวเกาหลีหน้าหวาน ซึ่งกำลังถูกจับตาจากคู่จิ้นกำลังกลายเป็นคู่รัก คู่ใหม่ของวงการนะครับ วันนี้จะเป็นคู่ของคุณ แน็กชาลีหรือชาลีปอตเจส กับคุณกามินหรือจีกามินจากกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะครับ จัดให้ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักเช่นเคย คู่นี้ผมเคยวิเคราะห์ <coughs> ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อสองเดือนที่ผ่านมา เรามาดูสถานะในปัจจุบันกันว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาดูไทม์ไลน์ของทั้งสองคน <coughs> กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ คุณกามินหรือน้องขมิ้นเป็นสาวเกาหลี เจ้าของช่อง TikTok at m mini dot j วัย สามสิบเอ็ด ปีนะครับ อยู่ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ โดย <coughs> คุณกามินนั้นไลฟ์สด ใน TikTok เพื่อหาเงินทุนเรียนต่อระดับปริญญาโทจากการทำคอนเทนต์นะครับ มีผู้ติดตามราวหมื่น คนเศษก่อนที่จะรู้จักคุณแน็กชาลี แต่ปัจจุบันนั้นมีผู้ติดตามราว สองแสน คนนะครับ คุณแน็กชาลี เห็นคุณกามินขยันไลฟ์มากเลยเอาเรื่องไปเล่าให้แฟนคลับของตนชักชวนไปให้กำลังใจ ทำให้ เอฟ ซี เข้าไปไลฟ์ไปดูไลฟ์ของคุณกามินนะครับ จนเป็นจุดเริ่มต้นที่ กามินเรียกคนไทยว่าชาลี Family นะครับ หรือแปลว่าครอบครัวของชาลีนั่นเอง จากนั้นทั้งคู่ก็มีโอกาสได้ไลฟ์ร่วมกันและพบกันที่เมืองไทยออกงานอีเวนต์หลายครั้งนะครับ ปัจจุบันเหมือนทั้งคู่กำลังช่วยกันปลูกต้นรัก ทำท่าจะเบ่งบานงามวันงามคืนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทั้งสองคนกัน คุณแน็กชาลีปอตเจสหรือเอ่อโทษนะเกิดวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตรงกับวันอังคารแรม สิบสอง ค่ำเดือนยี่ปีวอก ในทางสากลนั้นมันปีละกานะครับ ด้วยยังไม่ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า ก็ยังคงเป็นปีนักษัตริย์เดินท่านผู้ชมก็เช่นเดียวกันนะครับ อายุปัจจุบันคือ สามสิบเอ็ด ปี สอง เดือนกับ สิบแปด วัน ย่าง สามสิบสอง ปี คุณกามินหรือจีกามินเกิดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้ สามสิบหก นะครับตรงกับวันอังคารแรมสิบโทษนะฮะแรมสองค่ำเดือนสิบสองปีละกา อายุปัจจุบันคือสามสิบปีสี่เดือนกับเจ็ดวันนะครับย่างสามสิบเอ็ดเดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องความรักความเป็นคู่ครองกันเลยแล้วกัน คุณกามินเกิดวันอังคารคุณแน็กชาลีเกิดวันอังคารเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วด้วยกันทั้งสองคนนะครับก็มีอะไรคล้ายๆกันนะครับเดือนเกิดคุณกามินมีดาวพฤหัสกุม คุณแน็กชาลีมีดาวจันทร์กุมในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่ธาตุคู่ธาตุแปลว่ามีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงความมั่นคงครอบครัวพันธุคุณกามินจุดนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับด้วยเป็นมนตรีในทางทักษะคุณแน็กชาลีจุดนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ดีเช่นเดียวกันด้วยเป็นสีในทางทักษะนะครับความมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะคุณกามินจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีคืออยู่บนฐานอุดแปลว่ามั่นคงแต่ด้วยจุดลาภะนั้นเป็นดาวศุกร์อาจจะไม่ได้มีแฟนคนเดียวนะครับคุณแน็กชาลีจุดนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับด้วยเป็นดาวพฤหัสเป็นดาวศุภเคราะห์และเป็นสีในทางทักษะทักษะนะครับการเป็นคู่ครองปัตตนิในดวงชะตาของคุณกามินนั้น ปัตตนิไปกระทบหินะคู่โฉลกจะต้องเป็นคนมีตำหนิปัตตนิไปกระทบสุภะฐานสิบสี่จักรพรรดิคู่นั้นจะต้องเป็นคนมีเกียรติหรือมีชื่อเสียงหรือมีฐานะอะไรประมาณนั้นนะครับคุณแน็กชาลีจุดนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับด้วยปัตตนิเป็นมนตรีในทางทักษะคู่นั้นจะส่งเสริมดวงชะตาปัตตนิไปกระทบโภคาและทาสีคู่นั้นจะเป็นคนที่สร้างฐานะร่วมกันนะครับ <coughs> มองโดยภาพรวมแล้วพอจะสรุปได้ดังนี้นะครับคู่วันเกิดนั้นต้องถือว่าไม่ค่อยโดดเด่นนักด้วยเป็นดาวอังคารตัดสินใจเร็วด้วยกันทั้งสองคนนะครับแต่ก็มีอะไรคล้ายๆกันอยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าว่าคู่เดือนเกิดนั้นต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับด้วยเป็นคู่ธาตุแปลว่ามั่นคงความมั่นคงครอบครัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งสองคนความมั่นคงคู่คุณแน็กชาลีดูจะมีภาษีดีกว่าคุณกามินนิดหนึ่ง ความเป็นคู่ครองต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีทั้งสองคนเช่นเดียวกันนะครับทั้งสองคนนี้ ก็ต้องถือว่าโฉลกต้องกันนะครับ ในดวงชะตาของคุณแน็กชาลีช่วงอายุสามสิบเอ็ดย่างสามสิบสองเนี่ย คือราวมกราหกเจ็ดถึงมกราคมหกแปดเนี่ยช่วงนี้ต้องถือว่าเป็นช่วงฤดูแห่งความรักด้วยปัตตานีเป็นสีในทางทักษะนะครับในช่วงปีจรในดวงชะตาของคุณกามินเนี่ยช่วงอายุสามสิบย่างสามสิบเอ็ดคือราวพฤศจิกายนหกหกถึงพฤศจิกายนหกเจ็ดช่วงนี้รักครั้งใหม่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับด้วยดาวศุกร์เป็นสีในทางทักษะและพระริยังในอังควิชาเป็นบริวารในทางทักษะเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้ถ้าท่านผู้ชมถามว่าเป็นคู่จิ้นดีไหมอันนี้ต้องขอตอบว่าดีนะครับถ้าถามต่อไปอีกว่าเป็นคู่จริงได้ไหมอันนี้ก็ต้องขอตอบว่าได้อีกเช่นเดียวกันนะครับปัญหาจะไม่ได้อยู่ที่คุณแน็กชาลีแต่จะไปอยู่ที่คุณจีกามินนะครับในดวงชะตาของทั้งสองคนเนี่ยหากยังคบหาดูใจกันไป ไม่ถึงขั้นตกร่องป่องชิ้น ก็อาจจะมีความไม่เสถียรในเรื่องของความรักในบางคราวนะครับ แต่ทั้งสองคนนี้ หากตกล่องหากตกลงปรงใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน ก็ถือว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ที่สำคัญในดวงชะตาของคุณจีกามินจะต้องให้เลยพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปแล้ว จึงจะดี หากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของทั้งสองคน ให้ท่านผู้ชมได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับ ผมอาจารย์ไก่นะฮะยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปี และรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวัน ก็จะทำผิดให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับ ข้อมูลที่ใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ ห้า อย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด สอง ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สาม ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือนะครับเพื่อดูธาตุของลายมือ สี่ คือรูปใบหน้าเพื่อดูโง่เฮงและ ห้า คือบริษัทที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้าน กดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในวาดขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่าสามร้อยคู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ